ครับเรียนเก่งขาใหญ่ <laughs> มันมีอาการน่ะไม่ได้เหรอ
ไม่พี่กำลังวิเคราะห์อยู่ว่าวินมีอาการหรือเปล่าหรืออะไร
ครับ อกสวยครับ กล้ามอกสวยครับ อะไรดี หลังไหล่สวยแผ่นหลังหน้าซบครับผมมา เล่นบอลเก่ง สักหน่อยเถอะ
เยี่ยม
โอเค1 2 3ไปครับ
คุณหล่อมากครับ ปากคุณสวยมาก หุ่นคุณก็เซ็กซี่มากครับ เวลาคุณถอดเสื้อเนี่ยคุณขาวมากเลย ยังไม่ต้อง หัวนมคุณก็ชมพูครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เฮ้ย ยิ้มอ่ะยิ้ม
อยากฟังอยากฟังอยากฟัง
โอเค คุณยังจูบเก่งอีกด้วยนะครับ
อ๋อครับ อืม
นิ่งเลยเหรอ
ก็เรื่องจริง
เรื่องจริง และนอกจากนั้นนะครับ
แล้วเดี๋ยวผมจะพอ
เออ
ใช่ครับ
ทำไปเรื่อยๆ 1 2 3ไปจ้า
ต้องอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ไม่เอายังไม่น่ารักเลย
ไม่เอาพอ
น่ารักยังบายน่ารักยัง
โอ้ยติดกล้าม
สัก15 นาทีไหม
15 นาทีเองเหรอน้อยไปเปล่าเออเอามากกว่านั้นนิดนึงเออ
น้อยไปหรอ เดี๋ยวนับ1 ถึง 1,000 แล้วกัน
มีอะไรอีก นี
ยังน่ารักไม่พอใบบอก
่
ธรรมดาอันนี้ดู
ธรรมดา
มันดูที่ไหนก็ได้
มันต้องแก้อะไรมันต้องแก้อะไรแก้สีหน้าเห
มันยังไง คุณ
ผมว่าภาพมันเล็กไป
รอหรืออะไร เอาถ้ามันเล็กไป
เอาใหญ่กว่านี้เหรอ
อยากได้หัวใจดวงใหญ่ๆ
เออขอใจดูใหญ่ๆ
โอเค
อ่ะสีหน้าอีกนิดนึงอีกนิดนึง
หัวใจหน้า
สีหน้าอีกนิดนึงค้างไว้ก่อน
เอียงหัวได้เอียงคอด้วยเอียงคอด้วยเอ๊โอเค
หน้าพอยังหน้ายิ้ม
กระพริบตาขอปิดแบบขอแบบยิ้มแบบปิดตาข้างหนึ่งแบบแบ๊วๆเอ๊
คนธรรมดา ที่ไม่ธรรมดา เคยเดินตามหาก็ไม่เจอสักราย แค่คนคนหนึ่งที่มีผลทางใจ ที่เจอก็ไม่ใช่ ที่ใช่ก็ไม่เจอ คนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ที่สุดฟ้าก็พาให้มาพบเธอ เธอคือคนเดียวที่ไม่ต้องเลิศเลอ แต่อยู่ใกล้เธอเหมือนเจอสวรรค์ในหัวใจ จบแล้วที่สอบหา ได้มาพบตัวจริงสักที ชีวิตต่อจากนี้ คงจะดีถ้ามีแต่เธอ